จินตนาการถึงขีปนาวุธยุคใหม่ที่ไม่เพียงแต่รวดเร็วและทรงพลังเท่านั้น แต่ยังแฝงไปด้วยความลึกลับและเทคโนโลยีที่เหนือชั้น ขีปนาวุธที่ได้รับการขนานนามว่า Shadow Viper Missile ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์การป้องกันสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบของสงครามในอนาคตอย่างสิ้นเชิง ขีปนาวุธชนิดนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือแห่งการป้องปราม และในเวลาเดียวกันก็เป็นเครื่องหมายของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมด้านการทหารที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ Shadow Viper Missile ได้รับแรงบันดาลใจจากงูพิษที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและไร้เสียง ศัตรูแทบไม่ทันได้เห็นหรือได้ยิน มันถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีด้วยความแม่นยำสูงสุดในสภาพแวดล้อมทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน บนภูเขาสูงหรือในทะเลลึกขีปนาวุธนี้สามารถปรับตัวได้ตามสถานการณ์จริงในสนามรบ เทคโนโลยีการนำวิถีถูกติดตั้งด้วยระบบ AI ที่สามารถเรียนรู้และวิเคราะห์เป้าหมายแบบเรียลไทม์ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางหรือการเคลื่อนไหว ขีปนาวุธสามารถปรับเส้นทางใหม่ได้ภายในเสี้ยววินาที สิ่งที่ทำให้ Shadow Viper แตกต่างจากขีปนาวุธทั่วไปคือความสามารถในการล่องหน มันใช้วัสดุที่ถูกออกแบบมาเพื่อลดการสะท้อนของเรดาร์ คลื่นความร้อนและแม้แต่การตรวจจับด้วยเซ็นเซอร์อินฟราเรด ทำให้ขีปนาวุธแทบจะไม่สามารถถูกตรวจจับได้จนกว่าจะสายเกินไป เมื่อศัตรูเริ่มรู้ตัวเงาของงูพิษก็ได้เลื้อยเข้ามาใกล้เป้าหมายแล้ว นอกจากนี้ Shadow Viper Missile ยังมีระบบขับเคลื่อนแบบหลายขั้น ที่ผสมผสานการใช้เชื้อเพลิงแข็งและเชื้อเพลิงเหลว เพื่อเพิ่มความเร็วได้ถึงระดับไฮเปอร์โซนิก ความเร็วที่มากกว่า 5 เท่าของความเร็วเสียงช่วยให้การตอบสนองและการโจมตีเป็นไปอย่างฉับพลัน โดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีเวลาเพียงพอในการโต้กลับ ระบบการควบคุมการบินยังใช้เทคโนโลยีพลศาสตร์ของไหลที่ทันสมัย ทำให้มันสามารถเลี้ยวเปลี่ยนทิศหรือบินในเส้นทางที่คาดเดาไม่ได้ ด้วยความแม่นยำสูง Shadow Viper Missile ถูกออกแบบมาให้สามารถโจมตีทั้งเป้าหมายบนบก ในอากาศหรือแม้กระทั่งในทะเลระบบหัวรบของมันสามารถติดตั้งได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูง หัวรบเจาะเกราะหรือแม้แต่หัวรบแบบ EMP ที่สามารถติดระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูภายในรัศมีขนาดใหญ่ นี่ทำให้ขีปนาวุธชนิดนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือทำลายล้าง แต่ยังเป็นเครื่องมือในการควบคุมสงครามด้านเทคโนโลยีอีกด้วย การเปิดตัว Shadow Viper Missile ครั้งแรกได้สร้างความตกตะลึงให้กับผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารทั่วโลก หลายประเทศเริ่มจับตามองว่าอาวุธชนิดนี้จะเปลี่ยนแปลงสมดุลทางทหารอย่างไร ขีปนาวุธนี้ไม่ได้มีไว้เพียงแค่เพื่อการรบ แต่ยังเป็นเครื่องมือสร้างอำนาจต่อรองในเวทีโลก ประเทศที่ครอบครอง Shadow Viper Missile จะมีสถานะทางยุทธศาสตร์ที่เหนือกว่า เพราะไม่เพียงแต่สามารถป้องกันดินแดนของตนเอง แต่ยังสามารถกดดันคู่แข่งให้คิดซ้ำก่อนที่จะก่อสงคราม ความลับของ Shadow Viper Missile ยังอยู่ที่ระบบการสื่อสารและการควบคุมระยะไกล มันเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายดาวเทียม ทำให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมติดตามและอัปเดตเป้าหมายได้ตลอดเวลาหากศัตรูพยายามรบกวนสัญญาณขีปนาวุธยังมีระบบอัตโนมัติที่จะเข้าควบคุมและตัดสินใจเองอย่างชาญฉลาด ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเส้นทาง หรือเลือกเป้าหมายสำรองสิ่งนี้เองที่ทำให้ Shadow Viper เป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ นักวิเคราะห์หลายคนกล่าวว่า Shadow Viper Missile คืออาวุธที่สะท้อนถึงอนาคตของสงคราม เพราะมันรวมเอาความเร็วความแม่นยำความล่องหนและความอัจฉริยะเข้าด้วยกันในหนึ่งเดียว หากย้อนกลับไปในยุคสงครามเย็นเรดาร์และระบบต่อต้านขีปนาวุธเคยเป็นตัวช่วยสำคัญในการป้องกันประเทศ แต่เมื่อ Shadow Viper เข้ามาระบบเก่าเหล่านั้นแทบจะไร้ประโยชน์ทันที มันทำให้โลกต้องเร่งคิดค้นระบบป้องกันรุ่นใหม่ที่สามารถรับมือได้ ในเชิงกลยุทธ์ Shadow Viper Missile ไม่เพียงแต่ทำให้กองทัพที่ครอบครองมันแข็งแกร่งขึ้น แต่ยังส่งผลต่อจิตวิทยาของคู่ต่อสู้ การรู้ว่ามีอาวุธที่สามารถโจมตีได้ทุกเวลา โดยที่ไม่สามารถตรวจจับหรือป้องกันได้ ทำให้ศัตรูเกิดความลังเลไม่กล้าเคลื่อนไหวอย่างอิสระและนี่คือสิ่งที่ทำให้มันเป็น อาวุธเงียบที่มีพลังมากว่าการโจมตีทางกายภาพ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันด้านการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหาร Shadow Viper Missile ได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดในขณะนี้ มันไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์ของอนาคต คือการรวมพลังของวิทยาศาสตร์วิศวกรรมและยุทธศาสตร์เข้าด้วยกัน เมื่อขีปนาวุธเลื้อยออกจากเงามืด และปรากฏขึ้นเหนือเป้าหมายศัตรูแทบจะไม่เหลือเวลาแม้แต่จะหายใจ Shadow Viper Missile ได้พิสูจน์แล้วว่าสงครามในอนาคตไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของอาวุธขนาดใหญ่หรือจำนวนทหารมหาศาล แต่เป็นเรื่องของความรวดเร็วความฉลาดและความลึกลับที่เหนือกว่าการมองเห็น ขีปนาวุธนี้เปรียบเสมือนเงาของงูพิษ ที่เลื้อยไปอย่างเงียบงันแต่สามารถโจมตีได้ในวินาทีที่ไม่มีใครคาดคิด นี่คือก้าวใหม่ของโลกการทหารและไม่ว่าใครจะพร้อมหรือไม่ก็ตาม เงาของ Shadow Viper Missile ก็กำลังเคลื่อนไหวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และไม่มีสิ่งใดจะหยุดมันได้